สัญญาณรบมาแล้ว เปิดนาทีทัพไทยชี้เป้า ล็อกหัวนายพลเขมร หลังขนกำลังมาทั้งกองแต่โดนเล็งเรียบร้อย ก่อนทัพบกจะประกาศด่วน สั่งงดเผยแพร่ภาพข้อมูล ขอปิดลับยุทธการล้างบางเขมร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยก็ถือว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับการปิดบัญชีเขมรสักที โดยเฉพาะหลังสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรกำลังอยู่ในระดับตึงเครียด หลังทหารไทยต้องเสียขาเป็นรายที่เจ็ดเมื่อได้เหยียบกับบึ้งในพื้นที่ห้วยตามาเรีย จนส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และสูญเสียอวัยวะ ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพที่ทั้งสองฝ่ายเคยลงนามร่วมกัน โดยฝ่ายไทยยืนยันว่าเขมรมีการลักลอบติดตั้งทุ่นบึ้มใหม่ในเขตไทยแน่นอน พร้อมหลักฐานครบมือ แต่ทว่าความตึงเครียดก็ยังเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อเกิดเหตุปะทะบริเวณบ้านหนองย่าแก้ว หลังเขมรสร้างสถานการณ์จัดฉากระเบิดภูเขา เผากระท่อมตัวเอง แล้วอ้างไทยยิงก่อน จนทำให้สถานการณ์ชายแดนกลายเป็นจุดเดือดในทันที และทั่วโลกกำลังจับตามองปมชายแดนไทยเขมรอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้านกองทัพไทยก็ยืนยันว่าเหตุบึ้มและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้จำเป็นต้องเตรียมยุทธการพิเศษ โดยวางแผนล็อกเป้า และปิดลับแผนปฏิบัติการเอาไว้หมดแล้ว เพื่อควบคุมสถานการณ์และปกป้องอธิปไตยของไทย ขอเพียงคำสั่งเท่านั้น ก็พร้อมบี้เขมรให้ราบคาบ เพราะมาล่าสุดเลยนะครับ ก็ได้มีการรายงานแล้ว ถึงการเคลื่อนไหวของฝ่ายกองทัพไทย และมีคลิปจากจ่าทัพฟ้าได้โพสต์มือสไนเปอร์ไทย พร้อมระบุว่า ถ้าเราไม่เอามันใส่เราแน่ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีการตรวจพบขบวนรถยนต์จำนวน แปด คัน จักรยานยนต์จำนวน หกถึงเจ็ด คัน และทกพจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ นาย แต่งการเสื้อเกราะหมวกเหล็กพร้อมอาวุธประจำกายบริเวณทางเข้า พฤติกรรมมีการเดินพูดคุยกัน และมีทกพคอยระวังป้องกันตามจุดต่างๆ หลังจากนั้นได้กลับมาขึ้นรถและขับมุ่งหน้าออกไปทางบ้านโกมุย โดยมีรถนำขบวนหนึ่งคัน และรถปิดท้ายขบวนจำนวนสองคัน คาดว่ามีการตรวจเยี่ยมจากผบช.เพื่อเช็คความพร้อมของกำลังพล และความแข็งแรงของบังเกอร์ตามจุดต่างๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับความคืบหน้านี้เองจากเจ้าหน้าที่ไทย ที่สามารถระบุตำแหน่งศัตรูที่ใกล้ชายแดนมากๆ พร้อมคาดว่าน่าจะเป็นนายพลเขมรได้เข้ามาตรวจเยี่ยมกำลังพล แถมยังมีการเตรียมพร้อมสร้างบังเกอร์ไว้อีกด้วย แต่ก็เสียใจด้วยนะเขมร เพราะทัพไทยจับได้เรียบร้อย แต่ว่าเราไม่ขอบอกตำแหน่งและข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ เนื่องจากต้องขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน เพราะว่ามาล่าสุดเลยสดๆร้อนๆ ก็ได้มีการรายงานด่วนจากกองทัพบก โดยได้ประกาศว่าทัพบกสั่งทหารทุกระดับชั้น ยึด โอ พี เอส อี ซี หรือหลักปฏิบัติ Operations Security โอ พี เอส อี ซี ในระดับสูงสุด ให้งดเผยแพร่ภาพข้อมูล การปฏิบัติการทางทหาร เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญให้ถูกนำไปวิเคราะห์ต่อยอด เพราะอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยทหารในพื้นที่ และความมั่นคงของประเทศ พร้อมขอร้องประชาชนร่วมมืองดเผยแพร่เช่นกัน โดยสำหรับหลักปฏิบัติ Operation Security ในระดับสูงสุดนั้น หนึ่ง ห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทโธปกรณ์ แผนปฏิบัติ วิธีปฏิบัติ หรือการเคลื่อนย้ายกำลัง สอง ห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด จี พี เอส หรือภาพที่เปิดเผยที่ตั้งทางยุทธการ ทั้งนี้เพราะข้อมูลบางอย่างอาจไม่ใช่ความลับ แต่เมื่อนำมารวมกับข้อมูลอื่น ก็อาจกลายเป็นภาพรวมยุทธการที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถใช้ต่อรองหรือโจมตีเราได้ทันที โดยการเผยแพร่ถือเป็นหลักการที่กองทัพทั่วโลกรวมทั้งกองทัพไทย ให้ความสำคัญอย่างสูงต่อมาตรการ Operation Security และเป็นหน้าที่ของทุกคนทั้งทหารและประชาชน ในการร่วมกันปกป้องประเทศบนสมรภูมิข้อมูลข่าวสาร เพราะความมั่นคงของชาติเริ่มต้นที่วินัย ดังนั้นจงร่วมกันใช้โซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยของกำลังพลแนวหน้า และเพื่อให้ประเทศไทยมั่นคงแข็งแกร่งบนพื้นฐานของความรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งนี้ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมวดว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานรัฐ และข้อมูลสำคัญ และระเบียบของทัพบกว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยทางทหาร โอ พี เอส อี ซี ใช้กำกับมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านข้อมูลของกองทัพไทยเอกสารภายใน อย่างไรก็ตามนะครับคำสั่งนี้ก็มีขึ้นหลังในเมื่อคืนที่ผ่านมา มีชาวบ้านตามแนวชายแดน โดยเฉพาะแถวช่างระยีสุรินทร์ได้ยินเสียงบึ้ม สี่ถึงห้า ครั้งในฝั่งเขมร ฝั่งเขมรยิงเช็คระยะ ฝั่งไทยไม่ตอบโต้ และไม่ได้เปิดเผยตำแหน่ง โดยได้เพิ่มระดับความตึงเครียดพื้นที่ตาควายระดับ ห้า จนต่อมาถึงทราบข่าวว่าทหารเขมรยิงทดสอบปืนใหญ่ สี่ถึงห้า นัด หลังซ่อมเสร็จที่เมืองโอรสเม็ดติดอำเภอกาบเชิงสุรินทร์จนได้สร้างความแตกตื่นให้ชาวบ้าน ซึ่งแน่นอนครับต่อกับการออกคำสั่งงดเผยแพร่ข้อมูล และปิดลับแผนของกองทัพไทยดีเอง เราก็ต้องร่วมมือกันร่วมทั้งพวกเราด้วยครับ แต่นั่นก็หมายถึงได้เวลาแฉแผนการของเขมรอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ เพราะมาล่าสุดเลยทหารเขมรก็ได้ออกมาแฉเองเรียบร้อย หลังมีการเปิดเผยว่าตอนนี้ทหารเขมรได้เพิ่มมาตรการเข้ม ออกลาดตระเวนรอบปราสาทพระวิหาร โดยระบุว่าบรรยากาศตามแนวชายแดนไทยเขมรบริเวณพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารยังคงตึงเครียด หลังมีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หน่วยทหารเขมรได้ออกปฏิบัติการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่สูงเชิงยุทธศาสตร์ โดยกำลังพลอยู่ในสภาพพร้อมรบ และรักษาระดับการเฝ้าระวังขั้นสูงสุด ซึ่งก็มีทหารเขมรรายหนึ่งได้เผยแพร่ข้อความเป็นภาษาเขมร ซึ่งสะท้อนถึงบรรยากาศในพื้นที่ว่า แม้พื้นที่จะดูสงบ แต่เราไม่เคยผ่อนการระวังตัว อย่ากังวลไปเลยที่รัก ผมต้องทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินกำเนิดของเรา เมื่อหมดภารกิจแล้วเราก็จะได้พบกันอีก ถึงแม้จะดูสงบ แต่เราคงความพร้อมไว้ทุกลมหายใจ และรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาในทุกวินาที การออกลาดตระเวนที่ถี่ขึ้นของทหารเขมรในช่วงนี้ทำให้ฝ่ายไทยยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารเป็นเขตอ่อนไหวที่เคยเกิดความตึงเครียดหลายครั้ง อย่างไรก็ตามการออกลาดตระเวนของทหารเขมรก็มาพร้อมกับการสร้างคอนเทนต์หลังมีคลิปทหารเขมรอ้างว่าเตรียมพร้อมแล้วเด้อแถมระบุข้อความยาวว่าว่าไงเด็กเสียมตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้วรอแต่คำสั่งการเท่านั้น ที่ได้ยินแบบนี้ไม่ได้กลัวนะแต่ดีใจเหมือนเจ้าเข้าทรงเหมือนวีรบุรุษเขมรเข้าทรง และต่อมาวันนี้เองก็พบทหารเขมรโพสต์คลิปยานเกราะ บี เอ็ม พี หนึ่ง ใกล้แนวหน้าอีกครั้ง และแน่นอนคอนเทนต์ที่เขมรชอบที่สุดก็ไม่พ้นการมาป่วนทหารไทยหลังเกิดเหตุปะทะคารมขึ้นที่ชายแดนสุรินทร์ใกล้ปราสาทคณาเนื่องจากเหตุทหารเขมรยกจรวด อาร์ พี จี จ่อใส่หน้าทหารไทยแถมกล่าวหาโวยรุกล้ำเขตแดนแถมไล่ออกอีกต่างหากแต่สุดท้ายก็หนีทันควันพอเจอทหารไทยชี้หน้าไล่ทะเพิดแบบไม่ต้องมีอาวุธ
ไม่ต้องเอาพีพีมา ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยเลิก ทุกคน เราเราคุยกันตรงนู้นแล้วรอบนึงนะพี่ ผมบอกผมบอกไปรอบนึงแล้วว่าถ้าพี่ไม่เข้ามาผมก็จะหยุดที่เดิม ถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหม ถ้าพี่อยู่ที่เดิมผมก็อยู่ที่เดิม ถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหมพี่ ตกลงไหมเราจะอยู่ตรงนี้ที่เดิม
เดินมา
อ้าวไม่เข้ามาแล้วนะ
เราอยู่อยู่ตรงนี้นะ
อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกคนผมลูกน้องผมอยู่ข้างใน
ครับครับครับ
อยู่ตรงนี้รวดอยู่ตรงนี้ไม่มีขยับไม่มีขยับแล้ว
ครับอยู่ อยู่ ครับอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ให้มา
ไม่ไม่ไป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 โอเคนะพี่
โอเคโอเค
โอเคนะ
มามา
ต่างคนต่างอยู่นะพี่เนาะ
ครับครับครับ
โอเค
ส่งสบายเอาเนี่ย
อ่าโอเค
นะ
โอเค
มีมีเรื่องอะไรพูดนะพี่ผมผม
โอ้พี่คุยคุยคุยกันพี่
ครับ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 
คุยกันดีๆเนาะ
บายครับสบายใจ
ตามนี้นะบอง
บ้าโอเค
โอเคโอเค
អានេះអានេះត្រឹមហ្នឹងមែនទេ
បាទកំណត់ឲ្យត្រឹមនេះ អញ្ចឹង
โอเคตรง
ยังไงก็ฝากทุก
អូខេ
นี้ตรงนี้
คนกด
พี่พี่ไม่ไม่ไม่ให้มานะ
กดติดตามช่องพวกเราด้วย
คนไม่ไม่ไปไม่ไป
ครับครับครับ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์
คนผมอยู่ข้างใน
ครับครับ
กดแชร์กันด้วย
พี่อยู่ตรงพี่อยู่ข้างในของพี่
អត់មាន
เพื่อติดตาม
ไม่ต้องไม่ต้องออกมา
អត់មានកិល មកមុខទៅ សកម្មភាព
ข่าวสารกระแสดราม่า
បាន បាន
អីទៀតទេ
ทั่วบ้าน
បានអូខេ
ทั่วเมืองนะครับ
អូខេ
โอเค
អូខេ
และเจอกัน
โอเค ออกคุณเจริญไป
ในคลิปหน้า
បាទ បាយ
เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า